เราคือธาตุชีวิต เราไม่เคยเป็นมนุษย์ เราแค่มาอาศัยมันชั่วคราว เพราะพวกเราไม่เคยมีใครมาสอน ธาตุชีวิตไม่มีเพศ ธาตุชีวิตไม่เคยมีพ่อแม่ คลอดออกมานะ พวกเราลองลบจักรวาลทิ้งให้หมดสิ ลบดวงดาว ลบดวงอาทิตย์ หลุมดำ ลบความมืด ลบความสว่างทิ้งให้หมดเลย มันจะมีแต่ความว่างใสๆว่างเปล่า ที่บริสุทธิ์มาก เราคือธาตุชีวิต ที่เป็นเนื้อเดียวกันกับทุกอย่างเลย มันเป็นธาตุดั้งเดิม ว่างเปล่า ใสๆบริสุทธิ์มาก เราคือธาตุตัวนี้ ธาตุตัวนี้มีใครคลอดมันออกมาไหม มีพ่อมีแม่ไหม ไม่มี ถูกไหม เราคือธาตุตัวนี้